สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มื้อนี้มีข่าวสารอีหยังในแวดวงของหมอลำแหน่ อ่าสิได้มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามรับชมรับฟังกัน มีการประกาศผลของอีสานโพล ศูนย์วิจัยธุรกิจและเกษตรกิจอีสานคณะเศรษฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น เผยผลสำรวจเรื่องเก็บคะแนนครึ่งปีแรก รางวัลแห่งปีของคนอีสานปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทำการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากกลุ่มตัวอย่างเนาะพี่น้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้า รายในเขตพื้นที่ภาคอีสาน ทั้งนี้มีการเก็บข้อมูลอีกครั้งช่วงปลายปีเพื่อสรุปคะแนนภาพรวมทั้งปี ซึ่ง ผลคะแนนของ หมอลำ ดีเด่นปีนี้ ก็สิเป็นไผไปบ่ได้พี่น้อง ก็ได้แก่อันดับที่หนึ่งก็คือวงระเบียบวาทศิลป์ ได้มาร้อยละ สิบสองจุดแปด วงระเบียบวาทศิลป์ ก็ถือว่าเป็นหมอลำเก่าหมอลำแก่ หมอลำคุณภาพ วงหนึ่ง อันดับหนึ่งของประเทศไทยก็ว่าได้ เนาะพี่น้อง เออจึงบ่แปลกใจเลยจึงเป็นไปตามความคาดหมายของบรรดา คนในแวดวงของวงการหมอลำ ก็บ่มีผู้ใดเถียงว่า จังหวะนี้ช่วงนี้พศนี้ หมอลำใหญ่หมอลำดัง ก็เป็นวงระเบียบวาทศิลป์ หรือว่าเจ้าของฉายาที่ บรรดาคนในแวดวงหมอลำตั้งให้ว่าหมอลำดารา หรืออีกฉายาหนึ่งก็คือมหาวิทยาลัยหมอลำเนาะพี่น้อง วงระเบียบวาทศิลป์ซึ่งมีพ่อเอะเป็นผู้ดูแลเป็นเจ้าของวง วงระเบียบวาทศิลป์ถือว่าเป็นหมอลำเก่าแก่ ที่อยู่กับครูกับคนอีสานมาอย่างยาวนาน มื้อนี้ก็เลยสิมาเว้าเรื่องวงระเบียบวาทศิลป์ เป็นหยังจังได้ชื่อว่าเป็นมหาลัยหมอลำ เพราะว่าเพิ่นได้พัฒนา บุคลากรหมอลำออกสู่ตลาดหมอลำอย่างมากมายหลากหลายคนไผที่ไปอยู่กับเพิ่นนี่เนาะพี่น้อง หากว่ามีชื่อเสียง เออเพราะว่าเพิ่นสิสอนเรื่องการลำการฟ้อน แล้วก็คุณธรรมจริยธรรมครบวงจร คำสอนหลักๆที่พ่อเปียพ่อเอะเคยสอนลูกวงอยู่ตลอดก็คือ เออ เฮาให้เขา เฮาแห่งใด แล้วก็อย่านอนตื่นสายอย่าอายทำกินอย่าหมิ่นเงินหน่อยอย่าคอยวาสนา อยู่ก็ให้เพิ่นว่าดี หนีก็ให้เพิ่นเสียดาย ตายก็ให้เพิ่นคิดฮอด นี่คือคำสอนที่พ่อเอะพ่อเปียได้บอกลูกบอกหลานในวงมาหังว่าทุกคนก็ว่าได้ เพราะคนที่เขาไปอยู่นำเพิ่นนี่ เพิ่นสิบอกสิสอน หังว่าสอนทั้งการร้องการล่ำแล้วก็ยังสอนจริยธรรม อืม อยู่ในหันในโตเลยพี่น้อง แล้วผู้ใดที่ลงจากเพิ่นนี่ ดังดังแทบทุกไร่เนาะพี่น้องไผลงจากเพิ่นไปแน่ แล้วก็ไปสั่งวงใหม่แน่เนาะพี่น้องอืมก็มีบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อย ซึ่งกำลังโด่งดังมากในตอนนี้ แล้วก็มีนกพงศกร บุตรจักรพันธ์แม่นจักรพันธ์ซึ่งแต่ละคนก็ได้ออกไปทำวงหางว่าแตกแขนง แตกแขนงออกไปจากระเบียบวาทศิลป์ทั้งนั้นเนาะพี่น้อง แล้วก็ปีนี้เพิ่นได้มีการปรับปรุงเครื่องเสียงใหม่ล่าสุดของหมอลำ อาร์ บี หรือว่าระเบียบนี่ ปีนี้ได้ปรับปรุงระบบเสียงใหม่อีกหางว่าเปิดฤดูกาลนี้สิได้พบกับระบบเสียงที่ว่าประเทศไทยในวงหมอลำนี่ตอนนี้ยังบ่ได้มีผู้ใดนำมาใส่พี่น้อง ระบบเสียงสี่ทิศทาง เป็นวงแรกของประเทศไทยที่นำระบบนี้เข้ามาใส่สิเป็นจังใดพ่อเอบอกว่าให้ไปพิสูจน์กันเมื่อเปิดฤดูกาลวันที่หนึ่งตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะอืมนั่นล่ะ แล้วก็วงระเบียบวาทศิลป์นี่ เป็นวงที่ว่าบ่มีดราม่าบ่มีดราม่าบ่มีคนด่ากัน ในเพจในช่องของเพิ่นเลยก็ว่าได้ อืม เอฟ ซี ของเพิ่นนี่ละน่ารักมากๆเด้พี่น้อง เอฟ ซี ของระเบียบวาทศิลป์นี่สิบ่ไปว่าให้วงใดเลยวันเถาะเพิ่นสิเบิ่งติดตามเฉพาะศิลปินที่เพิ่นชื่นชอบ เป็นวงที่รักษาภาพลักษณ์ได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คือ Big Mountain งานแสดงมหกรรมดนตรีแห่งว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยในวันที่สิบและก็สิบเอ็ดธันวาคมที่สิฮอดนี้ แล้วก็วงระเบียบวาทศิลป์ก็เป็นวงหมอลำที่ว่าได้รับเชิญไปทำการแสดงในงาน Big Mountain หายากพี่น้อง หายากแห้งสิเห็นหมอลำไปแสดงในมหกรรมดนตรีใหญ่ๆจังซี่ นี่แหละคือวงระเบียบวาทศิลป์ที่มีการจัดระบบในวงหากว่าเป็นขั้นตอน และปีนี้มีไผขึ้นไผลงแน่ช่วงปิดฤดูกาลหมอลำผู้แรกนี่ก็คือเชอรี่ปิยพรเนาะพี่น้องนางเอกสาวเสียงดี หน้าตาดี กำลังฮอตกำลังปังมี เอฟ ซี หลายอีกผู้หนึ่ง ซึ่งได้ย้ายมาจาก หมอลำใจเกินร้อย ของน้องบอยศิริชัยเฮานี่ละเออก็ได้มาขึ้นกับระเบียบวาทศิลป์ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผู้ที่สองนี่ก็เป็นฟอร์ดสิทธิชัยพระเอกหนุ่มไฟแรง มาจากเสียงอีสาน แล้วก็คนล่าสุดนี่ก็ คำแค้นณัฐภูมิ เออซึ่งเป็นหมอลำที่เริ่มมาจาก การเป็นนักกีฬานักวอลเลย์บอล ของราชบุรี ก่อนสิมาเป็นแดนเซอร์ของวงปฐมบันเทิงศิลป์ แล้วก็ได้พัฒนา ขึ้นมาเรื่อยๆ ก่อนสิย้ายมาอยู่กับนกพงศกร หมอลำเสียงวิหก และฤดูกาลปิดของหมอลำนี่ การขึ้นลงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา บัดที่นี่ไผลงจากระเบียบแน่ อ่า ก็มีติงลี่ชาญณรงค์ ซึ่งเป็นพี่ชายของเต้าหยองนี่ละ ซึ่งยังบ่ประกาศว่าสิไปขึ้นวงใด อืม ติงลี่นี่เป็นผู้ที่ชักชวนเต้าหยอง เข้ามาอยู่วงระเบียบวาทศิลป์ จนเป็นที่โด่งดังในตอนนี้ หากว่าเป็นแดนเซอร์ที่ฮอตที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ไล่ต่อมานี่ก็เป็น ฮอตดี้ทวีศักดิ์ นี่ก็ลงจากระเบียบก็ได้ไปเข้ากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนาะพี่น้อง นี่คือเรื่องเล่าในแวดวงหมอลำ ซึ่งแอดมินได้นำมาเสนอให้พี่น้อง ฟังพี่น้องชมสำหรับมื้อนี้แอดมินขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ